ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมนั่งอยู่กับนายดาบตำรวจปัญญาสินธุเสนนะครับเพื่อที่จะมาพูดคุยถึงเรื่องราวต่างๆหรือประสบการณ์ต่างๆที่ท่านได้เจอมาเกี่ยวกับเรื่องปัญหาที่เกิดขึ้นกับสุขภาพครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
พี่ปัญญา
ครับผม
อ่าเป็นตำรวจอยู่ที่ไหน
ตำรวจรถไฟครับประจำอยู่ที่ปราจีนบุรีครับ
ปราจีนบุรี
ครับผม
อายุเท่าไหร่แล้วพี่
อายุห้าสองครับ
ห้าสิบสอง
ครับ
มีปัญหาเรื่องสุขภาพอะไรเขาบอกตำรวจต้องแข็งแรง
อ่า
อ่า
ผม
ตำรวจแบบพี่มีปัญหาเรื่องสุขภาพแบบไหน
ถูกว่าผมก็หนึ่งโรคหัวใจโต
หัวใจโต
อ่าแล้วก็เป็นโรคชาตามมือตามเท้า
ตามปลายมือปลายเท้าปลายประสาท
อ่า อ่าแล้วก็ เอ่อบวมตาม ข้อเท้าทุกข้อข้อเท้าล่าง
พ่อเหรอ
ข้อเท้าล่างบวมคล้ายๆเป็นโรคไตเป็นต้นอย่างเนี้ยแล้ว
ไตหรือเกา
ไม่ไม่ใช่เกาแล้วก็
ยังไม่ถึงเกาว่างั้นอ่า
อันนี้มันถึงเกา
แล้วเป็นไงอีก
อ่า แล้วหลังจากทานไปนะก็ดีขึ้น
ไม่ไม่ว่าพี่เป็นโรคนี่มีแค่บวมชาปลายมือปลายเท้าหัวใจโต
อ่า อ่า
สามโรคชัดๆเลยตรวจเจอตรวจเจอตอนไหน
หนักหนัก ตรวจตรวจเจอเมื่อ สักหกหกเดือนที่แล้ว
กี่ปีแล้ว หกเดือนที่แล้วเพิ่งมาเริ่มเป็นเหรอ
ครับ อ่าผมเริ่มเช็คเรื่องจากเจ็บหัวใจวิ่งแล้วก็เจ็บหัวใจ
เพราะต้องตรวจสอบใช่ไหมเป็นข้าราชการเป็นตำรวจที่ต้องตรวจสอบตรวจสภาพก็เรียกตรวจ
นะ ก็ สภาพ
ตรวจสภาพทุกๆปี
ปรากฏว่าเป็นโรคหัวใจโต
เป็นไงในความรู้สึกแรกๆพอบอกเป็นหัวใจโตตกใจไหม
ก็ตกใจเหมือนกันแต่ก็แล้วก็
เพราะปกติไม่ไม่ค่อยเป็นอะไร
ทราบบอก
อืมแล้วพอเป็นหัวใจโตแล้ว หมอให้หมอดูแลไงพี่ดูแลรักษายังไง
หมอหมอดูแลแล้ว ไปให้ทานยาแต่เขาว่าทานยามายิ่งทานยิ่งบวมอ่ะขาเขิมยิ่งลงขาบวมไปเรื่อย
หนักไปกว่าเดิมอีก
หนักกว่าเดิมอีกกำลังก็ถอยหลังลงเป็นต้นอย่างเงี้ย
อื มเหนื่อยขึ้นมาฮะ
เหนื่อยขึ้น
นะครับ
เลยก็ภรรยาเขาก็แนะนำให้ ให้ให้ทานยานี้ดู
ให้ทางใจชัย
อ่าดูว่าเป็นยังไง
ครับผมเครื่องดื่มภูเขาผสมมะขามป้อม
อ่าผมก็ทานมาประมาณสัก ไม่ถึงยี่สิบวันนะรวมๆแล้ว
นี่นี่เริ่มทานเมื่อไหร่
ต้องทานเมื่อเร็วๆเนี่ย
ครับผมคุยกันไปด้วยเช็ดเหงื่อไปด้วยเราไม่เป็นไร
<laughs>
อากาศบ้านเรามันร้อนนะฮะ นะครับยี่สิบวันเองเหรอ
แล้วประมาณยี่สิบวัน
แล้วแล้วเป็นไงบ้างอาการวันแรกๆช่วงแรกๆที่ทาน
ที่แรกแทนมันแทนไม่ปฏิบัติต่อนักว่าผมก็ไม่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 สนใจมาก
ไม่ยังไม่เชื่อว่างั้นยังไม่เชื่ออ่า
ยังไม่เชื่อว่างั้นแล้ว แล้วก็ทานไปเลยทานไปก็ดีขึ้นอาการดีขึ้นการบวมก็หายลง
พอรู้สึกว่าดีขึ้นเริ่มเริ่มทานปฏิปต่อ
อ่า ผมก็เริ่มมาเจอต่อมากขึ้น
อ่าฮะ
บวกกับยาเม็ดเออตัวเกาเกาแดงอะไร
เอากวาวเครือแดง
อ่ากาวแดง
ขอทานสองอย่างเลย
สองอย่างรวม
ทานใจชัยกับกวาวเครือแดง
อ่าประมาณสักหกเม็ดเพิ่งทานประมาณสักหกเม็ดเอง
เพิ่งจะหกไม่แดงหกวัน
ครับ ข้าวข้าว
แล้วเป็นไงบ้างอาการความรู้สึกเป็นไงบ้าง
อาการดีดีขึ้น
เขาบอกว่ากวาวกวาวเครือแดงมัน
เพลียเลย
เพี้ยเลย
อ่าเพลียเลยแล้วก็ไอ้มือที่จะดึงชาบวมๆนี่ก็หย่อนลงแล้วเขียนหนังสือ
อ๋อเมื่อก่อนมันตึงใช่ไหม
ตึงหมดเลย
เวลาเรากำเนี่ยก็จะกำลำบาก
แต่ไม่แน่นไม่ไม่
มีความเหมือนเหมือนมันบวมเนาะ
ไม่ อ่าไม่ชนกันอ่ะไม่ชนกันอย่างเงี้ยแต่นี่มันชนละ
อ๋อ อ๋อหมายถึงว่ามันมันไม่ชนกันลักษณะ
นี่ อ่าไม่ชนตรงนี้ไม่ไม่
อ่าตอนนี้ชนแล้ว
ไม่ชนเรียบร้อยเขียนหนังสือดีขึ้น
ผมรู้แล้วว่าพี่มีปัญหาเรื่องไตจริงๆเพราะว่าถ้าเกิดคนเหงื่อออกมือเยอะๆเนี่ย
อ่า
ถ้าเกิดคนไทยเขาเรียกกระใส
ตาใส
อ่าภาษาโบราณเขาเรียกกระใสแต่แต่ถ้าเกิดสมมติแผนปัจจุบันเขาเรียกไต
ไม่ใส
ไตมีปัญหา
ครับมีปัญหาเยอะเลยแหละ
นะครับ มีปัญหาเยอะทานเหล้าหรือเปล่า
กิน
ตอนนี้ล่ะ
กินนิดหน่อย
ต้องลดแล้วนะ
นะแต่ตอนนี้ลดมาเยอะเลยต้อง
ลองดูลองดูแลสุขภาพก่อนแล้วค่อยว่ากันอีกรอบ
ลองดูลองลองลอง ครับ
ตอนนี้เรื่องของหัวใจเป็นไงบ้าง
ดีขึ้น
จากที่เราเคยเหนื่อยง่าย
อ่าจากที่ประมาณจะ บ่ายๆจะเจ็บเจ็บเจ็บ
เจ็บแป๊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 บข้างในอ่ะฮะ
เจ็บแป๊บแป๊บเนี่ยตอนนี้ไม่ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บแล้ว
อ่าไม่เจ็บแล้วแต่ยังไม่ได้ทดลองในการวิ่ง
อ่าฮะอาการพวกขาบวม
หายไป
ไม่มีแล้ว
ไม่มีกดไม่ลุ่มแล้ว
ไอ้อ๋อธรรมดากดปุ๊บแล้วไม่เด้งเลยนะ
เด้งแต่ว่า
มันมันเป็นบุ๋มบุ๋มอยู่
บุ๋มอยู่
อ่ามันเป็นบุ๋มบุ๋มอยู่
ใจเสียแหละ
ใจเสียเลย เฮ้ยทำไมเนื้อเราไม่เด้งขึ้นมานะ
เออเคยเมื่อก่อนมันคือเป็นอย่างนี้เดี๋ยวนี้มันบุ้มมันยุบไปอ่ะ
อ่ายุบลงไปกดแล้วมันยุบเป็นเป็นรอยมืออะไรเงี้ยอ่า
กิน อ่า กดห้านิ้วเป็นห้านิ้วเลยอ่ะแต่แต่มันก็ขึ้นมานะคือผมก็รู้ว่ามันยังไม่แรง
เนาะ อ่าฮะ
ยังไม่มาก
แต่ไอ้ปลายมือปลายเท้ายังชาอยู่ไหม
ตอนนี้เริ่มดีขึ้น
เริ่มดีขึ้นจำได้อย่างที่ว่า
เริ่มดีขึ้น จำได้อย่างที่ว่า
เมื่อก่อนนี้กำลำบากเลย
ไม่ถึงอ่ะทำยังไงก็ไม่ถึงอ่ะ
ใช่ไหม
ไม่ถึงอ่ะเดี๋ยวนี้ถึงเนี่ย
อ่า แต่นี้ก็เดี๋ยวนี้ถึงละสบายแล้ว
ถึงถึงดี
ถ้าเกิดสมมติเจอ ได้ข่าวว่าพี่ปัญญาไปบอกกล่าวน้องๆตำรวจหลายคน
ครับ
ที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพเป็นอะไรบ้าง
ครับครับครับ อาทิเช่นไอไอไออันนบมันรู้สึกว่าจะเป็นอะไร เขา เหมือนกับเอดอ่ะ
เหมือนกับเอ็ดอืม
น่ากลัว
ไม่เป็นไรแล้วก็คุยกันตามจริง
อ่าน่าน่าน่าจะใช่
น่าจะใช่แต่บางทีเขาอาจจะเปิดไม่เปิดใจแล้ว
ของ เออแต่ไม่เปิดใจเรา
ผอมแห้ง
เพราะ ของจากคนที่ผม
พี่ดูลิ้นเขา ให้เขาแลบลิ้นให้ดูแค่นั้นพอ
ว่า
ถ้าลิ้นปุ๊บ
เป็นป้า
เป็นฝ้าหนาๆใช่ เพราะว่าผอมแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะปวดหัวหนัก
เออเขาตามมือตามกันเนี่ยมันดำอ่ะ
อืมผิวคล้ำลง
ส้นตีนดำเลย
อืม
ผมเลยก็
มีโอกาสมีโอกาส
ทดลองทดลอง
แล้วก็ได้ข่าวว่ามีใครเป็นเป็นเกลื้อนเหรอ
ทดลอง เกลื่อนไอ้สุนทร
เออสนุก
สุนทรสุนทรเขา
เขาเป็นไงครับ
ก็ผมก็เขาเป็นเสนอเขาตอนแรกให้ให้ไปสามขวด
อ่า
เขาก็ลองกินว่าคือเขา แฟนเขาหนี
ครับผม
แฟนเขาเลิกกันนะคือเลิกกันแล้วลูกเต้าอะไรก็แตกแยก
อ่าฮะ
คล้ายๆกับเป็นซึมเศร้าแล้วก็
อืมโรคซึมเศร้า
ความคิดกังวล
เครียดไง
คิดกังวลคือว่าคิดไปกับมันมันไม่จบอ่ะ
อืม
คิดเหมือนงัวพันหลักอ่ะ
วนไปอยู่นั่นแหละเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเกิดอะไรขึ้นน่ะ
อ่า อ่ามันไม่จบสักทีผมเลยเอานี่ไปให้กิน
ครับ
สองขวดแรก ดีขึ้น
เป็นไงดีขึ้นเลย
ดีขึ้น จากที่ไอ้สุนทรนะกลายเป็นคุณสุนทรเลยเออเนื้อตัวเกลี้ยง
<laughs> เมื่อก่อนเรียกไอ้สุนทรเดี๋ยวนี้เป็นคุณสุนทร
ตัวเกลี้ยง ตัวเกลี้ยง
เพราะเขาบอกว่าเกลื่อนเต็มตัวเลยแต่วันนี้หาย
เรียบ
นะ
เออไม่น่าเชื่อ
ไม่น่าเชื่อ
เขาเล่นทางนี้เลยเขาทาเลยทั้งกินทั้งทาเลยหลังจากเอายาเม็ดไปให้เล่นใหญ่เลย
ฮาเลย อ่าฮะ
เขากินหนักหนักนะเขากินทีครึ่งขวด
ของพี่เนี่ยยังไม่ถึงเดือนเลยที่ใช้
ครับ
ในโอกาสหน้าเนี่ยผมจะเดินทางมาถ่ายพี่ใหม่และจะหาที่ถ่ายที่เย็นๆกว่านี้
อืม
ที่จะได้ไม่ต้องเย็นเกลือ
เดี๋ยววันที่ไปไปดูสัตว์ก็ได้อ่าวันที่ไป
นะครับ อ่าฮะเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้ เราจะคุยกับพี่แค่นี้ก่อน
ครับผม
นะครับเดี๋ยวโอกาสหน้าเชิญพี่ที่บริษัทแล้วได้มีการพูดคุยแต่อยากให้ทานต่อเนื่องนะหยุดเล่าสักนิด
ครับ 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 หยุด
นะสัญญาแล้ว
ครับ
บอกคุณผู้ชมสัญญา
อ่าสัญญาว่าจะหยุดล่าสักหน่อยสักหน่อยก่อน
<laughs> สักหน่อย แต่ทีนี้ถ้าเกิดมีพี่น้องที่มีปัญหาคล้ายๆพี่อยากจะบอกอะไรครับ
ผมอยากจะกล่าวว่ายาตัวนี้ น่าทดลอง ไอ้ไอ้ใจชัยเครื่องดื่มกายใจชัยในน่าทดลอง
ใจชัย
คือเรายังไม่ประกาศว่าแน่ชัดแต่ว่าน่าทดลอง
อ่า เอาเอาเอายังคนยังกินยังไม่ถึงเดือนพูดแบบนี้แล้วกัน
เพื่อนี่ในการ
อ่าแต่ประทับใจมันมาก
น่าทดลอง ครับครับผม
นะครับเดี๋ยวครั้งต่อไปเดี๋ยวเราได้คุยกันลึกๆผมอยากจะให้ระยะเวลาของของการรับประทานมันห่างสักนิดหนึ่งแต่คุยกันต้นๆเพื่อความรู้สึกมันจะได้แตกต่าง
ยาวขึ้น ครับผม ดีขึ้นทุกอย่างดีขึ้นที่ที่กินเรื่องกินเนี่ยดีขึ้นสิบสิบ
อ่า ดีขึ้นชัดเจน
ชัดเจน
นะครับเดี๋ยวครั้งต่อไปเนี่ยเราคุยกันเยอะๆชัดเจนเลย
ผิวพรรณดีเลย เป็นปัง
ข้าวเพื่อแดงดีนะ
เฮีย อ่าใช้ได้เลยใช้ได้เลย
เอ อจะได้เลยใช่ไหมครับผม
ผมโคตรผมโฆษณาน่าดูเลย
เหรอเรื่องผู้ชายนี่เก่งมากเลย
เก่งมากใช้ได้ใช้ได้
เดี๋ยวเก่งมากยังไงครั้งต่อไปเราได้มาคุยกันวันนี้ขอบคุณพี่มากๆครับพี่ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับในโอกาสต่อไปเดี๋ยวเรามาติดตามนะครับเคสนี้ว่าพี่ดาบของเราจะเป็นไงบ้างเรื่องผู้ชายเขาบอกสุดยอดและยอดเยี่ยมนะครับครั้งต่อไปก็จะคงจะมีเรื่องเล่าดีๆมาฝากคุณผู้ชมครับ
อ่า อ่า ครับ
วันนี้ไปกันก่อนครับ